แจ้งวัฒนะ ชัยพฤกษ์ ราชพฤกษ์ ทำเลอยู่อาศัยแห่งใหม่ ที่กำลังจะเป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ของกรุงเทพตะวันตก ทำเลที่มีพร้อมความสะดวกสบายทุกรูปแบบ ทั้ง Lifestyle Shopping Mall ศูนย์รวมสินค้าเกี่ยวกับบ้าน โรงเรียนนานาชาติ และยังมีการเติบโตที่รวดเร็ว หลากหลาย ครอบคลุมทุกความต้องการในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็น แผนก่อสร้างศูนย์การค้าใหม่ล่าสุด ที่ตอบทุกไลฟ์สไตล์ได้ครบในที่เดียว ซูเปอร์สโตร์ชั้นนำ โรงเรียนนานาชาติ SISB แห่งใหม่ Community Market เพิ่มความสะดวกสบายใกล้บ้าน และรถไฟฟ้าสายสีชมพู ที่เชื่อมต่อทุกการเดินทางให้ง่ายขึ้น แจ้งวัฒนะ ชัยพฤกษ์ ราชพฤกษ์ ทำเลที่เชื่อมต่อศูนย์กลางธุรกิจของกรุงเทพตอนบน ตอบโจทย์การอยู่อาศัยด้วยความสะดวกรอบด้าน พร้อมโครงการคุณภาพหลากหลายรูปแบบ 6 โครงการบนถนนหอการค้าไทย และอีก 2 โครงการ บนทำเลราชพฤกษ์ตัดใหม่ในบรรยากาศรีสอร์ทริมทะเลสาบ